ว้าว พวกเราเดินทางมานะครับ เดินทางมาถึงข้อ สิบแปด ตามชื่อเลยนะครับ ฉลาดสร้างสรรค์ หัวใจคืออะไรครับ หัวใจก็คือการที่ท่านเนี่ย ไป ลงรายละเอียดด้วยตนเองก่อนเลยว่า เฮ้ย จากการทำการบ้านมาทั้งหมดนะ จากข้อต่างๆ ไล่มาตามลำดับ เจอคำตอบที่ใช่ เจอทางสว่าง เจออะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร นี่หัวใจอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ๋อ ผมจะเล่าให้ฟังว่าหัวใจคืออะไร แต่สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้เลย ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แล้วไปหาคำว่าบทที่ สิบแปด เนี่ย ฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร จากการทำการบ้านจากทุกข้อมาแล้วเนี่ย ข้อเนาะ ข้อ ข้อ สิบแปด ลองดูครับ ลองดู ตื่นเต้นมากครับวันนี้ อ่ะ ถือว่าพวกเราหยุดวิดีโอไว้แล้ว แล้วก็ไปเติมเต็มคำว่าฉลาดสร้างสรรค์เรียบร้อยแล้ว ผมจะอธิบายให้ฟัง จริงๆแล้วมันเป็นแค่ตอนนี้เลย นะครับ ที่เราจะไม่ยอม เราจะให้ตอนนี้เนี่ย เป็นฉลาดสร้างสรรค์ให้ได้ เราตื่นมาปุ๊บเนี่ย เราตื่นเช้ามาปุ๊บ เฮ้ย ฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย มันฉลาดสร้างสรรค์ไหม ข้อแตกต่างก็คือคนที่ใช้ชีวิตแบบทั่วๆไป กับคนที่ถามตนเองบ่อยๆ มีคนคนหนึ่งครับ เขาอยู่ประถม เขาบอกว่าเขาอยาก เดาะปิงปองเก่ง มีเทคนิคอะไรบ้าง ผมก็บอกว่า ก็ไปเดาะแค่นั้นแหละ เดาะบ่อยๆ เช่นเดียวกันครับ เทคนิคที่ง่ายที่สุด ก็คือ ด้วยตนเอง ตอนนี้ ด้วยตนเองและตอนนี้นะครับ ไปหาว่าฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร มีไหมครับ คนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ หรือคนที่ใช้ชีวิตไปแล้วชีวิตมันไม่สร้างสรรค์น่ะ ปิงปอง มันคืออะไรอ่ะ อ่ะ ลองหยุดแล้วตอบเอง นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ชีวิตเราเองครับ เราจะเล่นกับมันยังไงก็ได้ คนที่ผมบอกให้ไปเดาะปิงปองอ่ะ ล่าสุดเนี่ย เขาบอกว่า ความสามารถในการเดาะหรือเล่นปิงปองของเขาเนี่ยเป็นที่สองของห้อง จากเด็กที่ไม่เก่งอ่ะ ไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมกำลังจะบอกอะไรครับ มันคือความเชี่ยวชาญ ท่านไม่ต้องเก่งหรอก ไม่ต้องรู้ว่าตอนนี้สิ่งที่สร้างสรรค์คืออะไร แต่การที่ท่านไปด้วยตนเอง แน่นอนแหละ มันก็คือ ถ้าเราไปถึงเครื่องมือ สี่ เจ็ด ห้า ห้า สี่ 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 สาม แปด นะครับ เข้าถึงเรื่องพลังดีจากกระอะไรเทคนิควิธีเคยทำได้ เคยทำถึงทำครบ อ่า ว่ากันไปนะครับ แต่ตอนนี้เราจับจุดอย่างเดียวว่า ฉลาดสร้างสรรค์ ตอนนี้แหละ ที่เราจะฉลาดสร้างสรรค์ในแบบของเรา โอเคไหมครับ แล้วเรางอกงามมันขึ้นมาเอง มันเชี่ยวชาญเองอ่ะ ผมเองก็ไม่ได้สอนเขาว่าเทคนิคในการตีปิงปองเป็นยังไง แต่เขาไปตีบ่อยๆ เขาอยู่กับมันนานๆ เขาก็เจอเทคนิคของมันเอง แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปตีปิงปอง ให้ไปหาเงิน ให้ไปอะไรนะครับ แต่ ท่านตอบเองว่าฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร ผมจะตั้งทีมครับ ทีมพัฒนาชะตา แน่นอนเรามาลงรายละเอียดแต่ละข้อร่วมกัน แต่ทั้งหมดจะมาเล่นกันที่ข้อ สิบแปด นี้ ก็คือ ฉลาดสร้างสรรค์ ตอนนี้ฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร มันเหมือนกับรวมทีมคนที่เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญเพราะอะไรครับ ก็เหมือนเด็กที่ตีปิงปองมาเป็นน่าจะสองเดือนมั้งนะครับ เขาก็เก่งขึ้นเนาะ เหมือนกัน คนที่ตื่นเช้ามาแล้วก็ถามตัวเองว่าฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร เอ้ย จะทำอยู่ตอนนี้เนี่ย ฉลาดสร้างสรรค์คืออะไร โอ้โห แตกต่างกันมากนะครับ คนที่ไปเรื่อยๆ หรือคนที่แบบจมไปติดไปในสิ่งที่มันไม่สร้างสรรค์ กับคนที่เชี่ยวชาญ แล้วก็ฉลาดเลือกติด เลือกสร้างสรรค์ในสิ่งที่สร้างสรรค์ตอนนี้ครับ ด้วยตนเองครับ ปิงปองครับ ไปดูครับ ไปดู ขอบคุณมากครับ เท่านี้แหละ